ไปเลยพี่วินเข้ามา รถเข็นด้านนี้ก็ได้นะนี่นี่รถเข็นพี่ไม้รถเข็นด้านนี้ค่ะ
รถเข็นด้านนี้ค่ะ ให้คุณยายถือได้เลยค่ะพี่พี่สแกนบัตร
อ๋อสแกนบัตรด้านนี้
อันนี้อันนี้สองบัตรแม่แม่ทำให้ พี่ควรสแกนที่ไหนคะ
ใช้ คิว อาร์ code สแกนกับพี่คว่ำบัตรลงค่ะ
ไม่ได้กินอะไรไปเนี่ย ทุกวันไปเร็วๆว่าง
ไปแล้วไปแล้
วันนี้เราไปไหนกันแก๊งเราเที่ยวสวนนงนุชค่ะ
ว สวนนงนุชพัทยาค่ะทริปครอบครัว
อ้าวไปช้างแล้วค่ะ
ตัวไหนเชื่องเชื่องอะ ตัวไหนเชื่องเชื่องคนแก่ ได้เนาะ
ได้ไหม
ได้ได้ เธอมาสองคนสองคนสองคน แม่ทีละลูกหรือทั้งหมด แม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
แม่ตัวนี้แม่ตัวนี้ พี่แม็กถ่ายรูปน้องวิดีโอ เธอเข้าไปเลยเธอเข้าไปเลยเออ โอเค โอเคค่ะ
โอเค
โอเค
ถ่ายรูปก่อนนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะดีให้เลยค่ะเดี๋ยวเขาหนีบเองโอ้ย
เย้
อันอันอันนี้วิดีโอ
เอาวิดีโอ
สามสอง
โอเคใครยังไม่ได้ มามาถ่ายกับตายายหน่อยเร็ว มาเร็ว
พี่วินเข้ามา
เข้าไปเลยพี่วิน
ก็ไหว ไม่ไหวก็ต้องไหวค่ะ โอ้เนี่ยกำลังจะทำอันใหม่ ตอนนี้เรากำลังจะไป
กำลังสร้างใหม่มีเยอะเลยนะคะ โอ้สร้างใหม่เยอะเลย
ดีนะแดดไม่ค่อยร้อน
ใช่ โอ้โห
นี่ตรงนี้ก็สวยค่ะสวย มากินตะมุนนิติ้ง
นี่แหละเข็นเข้าเลย
แล้วเธอต้องลงไปนี่เหรอ
ใช่
ไม่เข้ามั้ง
เข้าไหมไม่เข้าเหรอ
ไปไปตรงหนอนเนี่ย
ไปทางนี้
อ๋อ
ใหญ่
เนี่ยรอบเนี่ยรอบที่แล้วเราก็เข้าเต่าทอง
รอบที่แล้วเราไปทางนี้ตัวตับเต่า
อ๋อนี่หนอนอยู่นี่เหรอ
อ่า ใช่
ตับเต่าตัวตับเต่า
อ่างั้นได้เข้าไปได้นึกว่าไป
นี่ไงตัวเต่าเต่าอยู่ในนี้
แล้วค่อยไปโผล่ตรงนู้น
เดี๋ยวค่อยไปโผล่ตรงนู้นลัดไป
โอเคเอาไป
แต่นี่ก็ทำใหม่ถ้าเราไม่เข้าเราก็ไปโผล่นู่น อ่าได้ได้ได้
เข้าได้ป่ะล่ะ
อันนี้มังกรโทมาโด
ไม่อันนี้เราเคยมีภาพแล้วนี่เราเอาทางนี้ไหม
นี่นี่เต่ายังไม่เคยมีนี่นี่นี่
เออเราเอาตรงที่มันยังไม่เคย
เออเตา
นี่มังกรโคมาโด
มี คิดว่าทางนี้มันจะอ้อม นี่ไงป้ายไดโนเสาร์นี่ ออกนี่
ตอนนั้นเราแวะถ่ายตรงนี้ก่อน
อันนี้ก็ได้นี่ก็ได้
แต่นี้เราไปถ่ายรูปเอาถ่ายนี้ก่อนตับเต่าก่อน
อ่า
ถ่ายแกะแล้วขวาน
นี่ทางนี้ต้องขึ้นไปทางนี้ ไม่ให้หรอก
เอ้า โอ้พี่มีแข็งแรงอยู่แล้ว ไม่ไหวแล้ว
นี่มันตรงนี้ค่ะมาตรงนี้
โอเคดีกว่าโอเคก่อน
ขวานมา
โอเคกัน ล็อกด้วยน้ำพื้นไม่เสมอนะ
ไม่แต่วุ้นชอบตรงจระเข้ตรงไหน
แม่มาตรงนี้หน่อย
ไปน้องจับให้น้องจับให้
ไดโนเสาร์ คอยาวที่สุดในโลก
อืม นี่ไงเดี๋ยวดีไปนั่งตรงนั้น
ไปเองอัตโนมัตินะคะ เออต้องเอาอันนี้สักภาพหนึ่งนี่
ใช่เนี่ยสวยพี่ขวัญเนี่ย
อ่ามุมนี้มุมนี้ อ่ะมาเออ
ยายดีบอกเสียวเลย
หลงตกหลุม พลิกบึ้ม ตกหลุมพลิกทีเดียวเลยนะ
ไปต้องเร่ง speed นิดนึงนะ
ป้าขวัญ สองคนนะป้าขวัญไม่ใช่ตาวุ้นคนเดียวนะ
แรงแรงแรงโน้มถ่วง ไปนุชไปถ่ายวิดีโอข้างหน้าดักหน้าเลย
เดี๋ยวไปถ่ายวิดีโอหน่อย
ไปดักหน้านั่นเลย ดูที่ใครจะที่
มายิ้มทำไมยิ้มแล้ว
ทำไมบอกเสียวนะเนี่ย
เนี่ยเป็นรถไฟฟ้านะเนี่ย
อันดีไม่กางร่มอ่ะ
เอ้าอยู่ไหน
ไม่กาง ไม่กางเอาดีมีหมวกแล้วไป
ใส่หมวกแล้ว แค่ดักได้เปล่า
อ๋อรถอะไรเร็วจังเดินไม่ทันเลย
ไอ้ดีไม่ทันเลย
ไม่ต้องเข็นเลยอ่ะ ไม่ยายดีมวลเยอะไงเลยไปไม่ทันนี่อยากได้กับแม่ไดโนเสาร์สีนี้
ขาเราต่างกันแล้ว
เอาเหรอยังไม่เสร็จเลยนี่หว่า
อันนี้ก็ซ่อมค่ะ
อันนี้ตัวใหม่สีใหม่
เออสีสวยมาก
ให้ดีไหมสมัย
อยากได้รูปนั่งร้าน
ใช่ดีไหม
ล้มนั่งร้าน ต้องถอยลงไหม
ใช่
นัดถอยลงถอยลง ช่วย ช่วย ช่วยจะดีช่วยดี ไม้มาช่วย ไม่ยอม
ป้าบอกเลย
ดีๆอย่าโดนตาตา
อย่า ป้าดี
ต้องมัน มันยิบตาตา เฮ้ยพี่ขวัญระวังมันมีพับมันมีไอ้นี่อยู่
ค่อยๆดึงขึ้น จะเข็นขึ้นเออเข็นขึ้นเนี่ยครับ ระวัง ไม้ต้องดึงอ่ะ
อ่าได้ได้อ่า
ระวังขาระวังขาไว้ก่อน
อ่า
อ้าวไป
มายมเดินเองไปก่อน
ไม่ยอมเดินไปก่อน
เออ
โอ้นี่ราคาจะหนัก
โอ้ไปโก้อ่ายืนถ่ายบนสะพานหน่อยนึง
มองขวามองขวา ถ่ายรูปบนสะพาน
เออทุกคนมองไปพี่แม็กไปอยู่นู่น นู่นนู่นพี่ขวัญมองนู่นก่อน
ฮะ
นู่นเขาถ่ายอยู่บนนู้น จับป้าจับป้าหันมาขวาหันมาขวา
เย้ เย้
อ่า
ได้แล้ว
ถ่ายยังถ่ายยัง
ถ่ายแล้ว อ๋อพี่ขวัญตัดนี่ จ้า นี่นี่มุมนี้ เธอถ่ายมุมนี้